ก็มีหลายคนสงสัยนะคะว่า เออทำไมผู้หญิงเนี่ย พอเริ่มมีอายุแล้วถึงชอบปล่อยเนื้อปล่อยตัวให้ อ้วน เออ ก็มีหลายคนสงสัย อันนี้คือหน้าสดนะคะ อันนี้ก็คือเป็นลิป เออเป็นลิป เป็นมันผสมวิตามินอีกับว่านหางจระเข้แล้วก็ผสมสีแดงคือเอ๋จะถือเคล็ดนะว่าถึงเราจะไม่แต่งหน้านะ แต่เราต้องทาปาก คือเอ๋จะถืออย่างนี้นะ คือเอ๋มีเคล็ดว่า คือถ้าออกจากบ้านแล้วแบบว่าไม่ได้ทาปากเนี่ย ก็คือว่าจะหาเงินไม่ได้ คือต้องทาปาก เพราะปากเนี่ยเป็นตัวรับทุกอย่างไง รับอาหารรับทุกอย่างเลย เป็น คือปากเนี่ยเป็นตัวหาเงินด้วย แล้วก็เป็นตัวกินด้วย ใช่ไหมคะ ก็คือว่าจริงๆแล้วอ่ะผู้หญิงอ่ะพอเริ่มมีอายุมากขึ้นเนี่ย คือเขาอ่ะจะไปเครียดเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องความสวยความงาม คือเท่าที่เอสังเกตจากเพื่อนเพื่อนของเอนะที่ว่าเขาแต่งงานมีผัวมีลูกแล้วเนี่ย พอเขาแต่งงานไปแล้วเนี่ยเขาจะไม่ค่อยสนใจดูแลเรื่องรูปร่างของตัวเองมากนัก เพราะว่าคือเขาจะสนใจเกี่ยวกับเรื่องหาเงินสนใจเรื่องเอ่อครอบครัว เครียดเรื่องครอบครัว เครียดเรื่องผัว ไปมีเมียน้อย เครียดเรื่อง เอ่อ เครียดเรื่องส่วนตัวอะไรเงี้ย คือเรียกเครียดเรื่องส่วนตัว ก็นี่เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ ก็คือ คือผู้หญิงเนี่ยจะเป็นอะไรที่ว่าพอ พอเราเครียดแล้วเนี่ย สภาพผิวอ่ะมันจะเสียหมดเลย คือหนึ่งกะนะ กะ สิว สิวกะฝ้า ริ้วรอยเหี่ยวย่น ริ้วรอยใต้ตา ถ้านอนน้อยก็ตาจะค้ำ ถ้านอนน้อยเนี่ยตาจะค้ำ แล้วก็เอ่อความสวยของผู้หญิงเนี่ยมันก็จะล่วงโรยไปตามวัย คือเอ่อตัวความสวยของผู้หญิงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ล่วงโรยไปตามวัยอยู่แล้ว มันจะมีแค่บางคนเท่านั้นอะที่ว่าคือเขาใช้ศัลยกรรมช่วย ใช้เกี่ยวกับเรื่องศัลยกรรมช่วย ใช้เกี่ยวกับเรื่องเออแบบ เทคโนโลยีอะทำให้แบบว่าเออหน้าไม่เหี่ยวหน้าไม่ย่น ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยให้ ไม่ค่อยแก่ อาหารเสริม วิตามิน ครีมแพงๆ ครีมพวกครีมแพงๆ อะไรแบบเนี้ย ครีม อาหารเสริม การออกกำลังกาย หรืออะไรก็ตามเนี่ย เขาก็จะใช้ตรงเนี้ยเข้ามาเสริม คือแต่แต่เอ๋ไม่ค่อยซีเรียสเรื่องนี้เท่าไหร่ไงเพราะว่าคือคือหน้าสดเอ๋จะเป็นแบบนี้ยกเว้นปากคือจะทาปากอย่างเดียวเนี่ยก็คือหน้าสดคือหน้าสดก็คือเละเละก็คือว่าเละจากสิวเพราะว่าเครียดเครียดเรื่องโควิดก็เลยทำให้สิวเนี่ยเป็นแผลเป็นแล้วก็ต้องใช้วิตามินอีใช้ว่านหางจระเข้นี่ก็สิวนี่ก็สิวยุบ คือข้างเนี้ยสิวยุบหมดแล้วนะแต่อันเนี้ยเพิ่งอันเนี้ยยังไม่ยุบก็คือว่ามันเป็นปัญหาจากที่เราเครียดพอเราเครียดเนี่ยมันก็ทำให้แบบ เออผิวเราเนี่ยเสียพอเครียดผิวก็เสียพอผิวเสียปุ๊บเนี่ยก็เลยรู้สึกเลยตายหากูแก่แล้วอะไรแบบเนี้ย เฮ้ยตายแล้วฉันทำไงดี กูแก่แล้ว แล้วก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเออก็แก่แล้วจริงๆคนเราก็ คือคนเราก็ต้องยอมรับสังขารตัวเองนะในเมื่อเราแก่แล้วคือเราแก่แล้วหน้าเราได้แค่นี้ก็ถือโคตรบุญแล้วล่ะเพราะว่าอายุเยอะแล้วแล้วก็หน้าได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเจ๋งอ่ะอืม อีกอย่างนึงคือเอ๋เป็นคนแต่งหน้าขึ้นนะถ้า อันนี้คือไม่ได้แต่งหน้าทาปากอย่างเดียวไม่ได้แต่งแต่ถ้าแต่งอ่ะจะคือจะกลายเป็นคนสวยไปเลย แล้วก็อ้วนไงก็จะมีเหนียงออกหมดแล้วคืออ้วนอ้วนมากคือเหนียงมันก็จะออก แล้วก็อย่าไปเครียดเลยค่ะผู้หญิงนะคะคืออย่าไปเครียดแล้วก็ผู้หญิงอะจริงๆที่เขาปล่อยตัวนั่นก็คือเขาเครียดค่ะคือพอแต่งงานไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีความสุขอย่างที่ตัวเองคิดเครียดเรื่องเงินเครียดเรื่องสามีอ่ะก็เลยทำให้กินเยอะคือผู้หญิงมีผู้หญิงหลายคนนะที่หลังจากแต่งงานไปแล้วเนี่ยคือเขาสวย มีหลายคนนะที่ว่าพอแต่งงานไปแล้วได้สามีที่ดีเขาก็ดูแลสุขภาพของตัวเองทำให้แบบ สวยขึ้นอะไรแบบนี้คือสวยอ่ะแบบสวย แต่แต่อันนี้เอ๋ก็ไม่ได้ซีเรียสคือเอ๋กะว่าปีนี้เอ๋น่าจะผอมค่ะเพราะว่าเราก็ไม่มีจะแดกอยู่แล้วนะเอ๋คิดว่าปีนี้เอ๋น่าจะผอมเพราะว่าเราไม่มีเงินจะกินแล้วก็เราก็เป็นสิวแล้วก็ใช้เงินในการรักษาสิวเยอะก็ต้องใช้เป็นพวกเออครีมแบบ แบบเป็นครีมอย่างเงี้ย แบบ ครีมทาแผลเป็นแล้วก็เอออันเนี้ย ครีมทาฝ้าทากระแล้วก็เอออันเนี้ย อันเนี้ยมันเป็นเซรั่มน้ำปลาหวานนะคะเป็นเซรั่มอัลฟาอาร์บูตินนะคะมันจะเหมือนน้ำปลาหวานนะคะ ก็ ไอเซเซรั่มเซรั่มเออจริงๆแล้วอะเซรั่มอัลฟาอาร์บูตินเนี่ยเออถ้าเป็นแบบสูตรแบบพรีเมียมเลยนะสูตรแบบอย่างดีเนี่ยมันจะช่วยลดริ้วรอยจะทำให้ริ้วรอยเนี่ยหายเกลี้ยงเลยทำให้เออริ้วรอยริ้วรอยเหี่ยวย่นเนี่ยหายเกลี้ยงแล้วก็รอยกระรอยฝ้าเนี่ยก็จะจางหมดเลย แต่ว่ามันไม่ใช่ครีมที่แบบใช้แบบโดยเฉพาะครีมที่ใช้เฉพาะทางหรือครีมที่เออใช้โดยเฉพาะเนี่ยมันน่าจะเป็นครีมพวกแบบครีมอย่างเงี้ยครีมพวกรักษารอยแผลเป็นน่ะที่ว่าใช้แต้มพวกแบบ รอยแผลเป็นอะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ก็คือเป็นครีมที่ใช้แบบเออรักษา รอยรอยแผลเป็นอย่างเงี้ย อันนี้อันนี้ยังไม่ยุบเดี๋ยวก่อน คือข้อระวังอ่ะที่เอ่อ ข้อระวังที่ต้องพูดเกี่ยวกับพวก เอ่อ การใช้พวกเซรั่มอะไรพวกเนี้ยมันมีเยอะเหมือนกันนะ แบบว่า ในในบางคนน่ะคือในบางคนเนี่ยประมาณว่า เออทาเซรั่มหนาจนเกินไปอ่ะมันก็ไม่ดีจริงๆแล้วควรทาบางๆมากกว่า แล้วก็ อันที่จริงแล้วอ่ะเออควรจะใช้พวกกันแดดด้วยจริงๆแล้วอ่ะถ้าไม่อยากให้แบบว่าผิวหน้าเนี่ยเสียเป็นกระเป็นฝ้าเนี่ยจริงๆผู้หญิงเนี่ยควรจะใช้กันแดดด้วยอ่ะเพื่อไม่ให้เออมีพวกกระพวกฝ้าเนี่ย คือมันขึ้น อะไรวะ ก็มีความรู้สึกว่าตอนนี้ตัวเองหน้าแบบหน้าเหี้ยมากเลย <laughs> หน้าตาดูไม่ได้เลย แต่ก็เวลาออกนอกบ้านก็เออแบบ คือจริงเวลาออกนอกบ้านถ้าใช้ บี บีครีมแล้วก็แต่งหน้าอะไรแบบเนี้ยพวกรอยแบบเนี้ยมันก็ไม่เห็นนะเวลาออกนอกบ้านอะพวกรอยกะรอยฝ้าหรือว่ารอยแผลเป็นจากสิวมันก็ไม่เห็นไง แต่มันก็ไม่ดีหรอกเพราะว่าพวกเครื่องสำอางมันก็ไปอุดตันผิวอะมันก็ทำให้แบบเออผิวหมองคล้ำทำให้เป็นสิวหนักขึ้นกว่าเดิมอีกมันก็ไม่ดี อันนี้ก็ทักทายอะค่ะก็แค่นี้แหละค่ะ อันนี้นะคะผมนะคะ มองมองบางมุมก็จะดูเหมือนพวกอิสลามเป็นพวกแบบเออแบบ เหมือนมองบางมุมก็เหมือนคนใต้นะคะแต่ว่าถ้าดูจริงๆแล้วก็ เออเหมือนพวกลูกผสมหรืออะไรสักอย่าง คือมองบางมุมก็เหมือนลูกครึ่งอะเวลาแต่งหน้าแบบแขกก็เหมือนแขกเวลาแต่งหน้าแบบจีนก็เหมือนพวกลูกครึ่งไทยเวียดนามเวลาเออไม่แต่งหน้าก็ดูแบบนี้ค่ะก็ไม่รู้เหมือนอะไร